ใบเตยสุธิวันและดีเจแมนไม่มีเงินจ้างทนายสู้คดีต้องขอผู้ใหญ่ในวงการช่วยถึงกับตกใจใบเตยสุธิวันและดีเจแมนไม่มีเงินจ้างทนายต้องขอความช่วยเหลือจากติ่มทีวีพูให้ทนายบริษัทช่วยเหลือคดี จากกรณีคดี Forex TD ที่มีนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธิวันและ DJ เจแมนพัฒนาพลเข้าไปพัวพันโดยตอนนี้ศาลได้สั่งขังทั้งสองคนเป็นเวลากว่า2เดือนแล้วในเรือนจำเนื่องจากกลัวว่าจะเข้าไปยุ่งกับพยานหลักฐานเพราะคดีมีมูลค่าความเสียหายมหาศาล ล่าสุดเจ้าแม่สื่อวงการบันเทิงติมที่วิภูได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ในรายการตกมันบันเทิงโดยเล่าว่าก่อนถแถลงผลการสั่งคดี Forex TD ดีเพียงหนึ่งวันทั้งใบเตยและดีเจแมนได้มาหาตนและเล่าเรื่องราวโดยละเอียดให้ฟังเขาบอกว่าคงไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจ้างทนายจำเป็นต้องหาทนายที่ประนีประนอมค่าใช้จ่ายได้ตนจึงให้ทนายของบริษัทช่วยดูแลอีกแรง จากนั้นก็มีการพูดคุยผ่านทางทนายเรื่อยมาซึ่งทุกครั้งที่ทนายของตนไปเยี่ยมใบเตยจะร้องไห้โฮคิดถึงลูกพูดแต่ว่าเมื่อไรจะได้ออกไปถามวนเวียนแต่เรื่องลูกเขาเป็นห่วงลูกมากส่วนที่ว่าใบเตยและดีเจแมนเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำจริงนั้นตนไม่ทราบเขาต้องหาหลักฐานมาให้ได้ ทำให้สารเชื่อเหมือนอย่างที่เขาเล่าให้ตนฟังว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งเขาก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ เรื่องที่ใบเตยสร้างภาพเยอะมากจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ชอบเขาก็ขอโทษบอกว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งอยากจะยกระดับตัวเองให้ดูรวยดูหรูเพื่อที่จะขายของได้ราคาดีๆขายแบรนด์เนมก็เป็นความคิดของเขาส่วนดีเจแมนวันที่มาหาเขาทะเลาะกันต่อหน้าใบเตยโทษสามีว่าเป็นต้นเหตุที่พาอภิรักษ์เข้ามา แต่ดีเจแมนยืนยันว่าอภิรักษ์เข้ามาเองเป็นลูกค้าเช่าพระไม่เคยรู้ว่าอีกฝ่ายทำผิดกฎหมายรู้แต่ว่าร่ำรวยและเป็นลูกค้าที่ดีเท่านั้น